ประวัติหลวงพ่อจงพุทธสโร ท่านได้ถือกำเนิดที่ตำบลหน้าไม้อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในต้นสมัยรัชกาลที่ห้าของราชวงศ์จักรี ท่านเกิดในวันขึ้นแปดค่ำเดือนสี่ปีวอกซึ่งตรงกับวันพฤหัสที่หกมีนาคม สองพันสี่ร้อยสิบห้า นามเดิมของท่านชื่อว่าจง ในสมัยนั้นยังไม่มีการใช้นามสกุลเลยยังไม่มีนามสกุลพ่วงท้ายชื่อ เป็นบุตรชายคนโตของนายยอดและนางคลิป ที่มีอาชีพเป็นชาวนา หลวงพ่อจง ท่านมีน้องร่วมอุทรเดียวกันอีกสองคนคือ นายนินหรือพระอธิการนินและนางปริก ชีวิตในวัยเยาว์ของหลวงพ่อจง ท่านอยู่ในฐานะเชกเช่นผู้อาภัพอับโชคอุดมไปด้วยทุกขโรคามากกว่าความสุขร่าเริงสดใสเหมือนกับเด็กในวัยเดียวกันทั่วไปหลวงพ่อจง ท่านถูกโรคพยาธิเบียดเบียนมาตั้งแต่เด็ก จึงทำให้มีรูปร่างค่อนข้างจะผอมโซ ไม่แข็งแรง หน้าตาซีดเซียวแถมยังมีอุปนิสัยค่อนข้างขี้อายเสื่องซึมขาดความกระตือรือร้น ชอบเก็บตัวอยู่ตามลำพังคนเดียว ไม่ค่อยพูดกับใครถามคำก็ตอบกลับไปคำและซ้ำร้ายไปกว่านั้นได้กลายเป็นที่น่าเวทนาสำหรับผู้พบเห็นและรู้จักมักคุ้นคือหลวงพ่อจงในวัยเยาว์ท่านมีอาการหูอื้อจนเกือบหนวกรับฟังเสียงต่างๆไม่ค่อยชัดเจนในตาก็ฝ้าฟางมองอะไรแทบไม่เห็นแต่ด้านจิตใจของท่านกลับเพียรใฝ่หารสพระธรรม ชอบทำบุญตักบาตรในวันธรรมสวนะอยู่เป็นเนืองนิดโดยให้บิดามารดา หรือญาติพี่น้องพอไปยังวัดหน้าต่างใน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านมากนักเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์จวบจนกระทั่งอายุของหลวงพ่อจงได้อายุสิบสองปี บิดามารดาของท่าน เห็นถึงอุปนิสัยของท่านว่ามีความชอบวัด ติดวัดจึงนำเข้าบรรพชาเป็นสามเณรเลยณวัดหน้าต่างใน และก็ช่างเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่งเพราะปรากฏว่า เมื่อท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรแล้วโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่รุมเร้ามานานแรมปีไม่ว่าจะเป็นโรคพยาธิที่ทำให้เกิดอาการผอมใสเสื่องซึมหูอื้อในตาฝ้าฟางก็ได้หายไปจนหมดสิ้นท่านกลับกลายเป็นผู้ที่มีสุขภาพพลานามัยดีมาก และท่านก็มีความสุขในสมณเพศ ดุจดังเป็นนิมิตหมายให้รู้ว่าหลวงพ่อจงจะต้องครองเพศอยู่ใต้ร่มกาสาวพัสตร์ไปจนชีวิตจะหาไม่ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เมื่ออายุครบบวชโยมบิดามารดาจึงได้จัดพิธีอุปสมบทให้ณพัทธสีมาวัดหน้าต่างใน โดยมีหลวงพ่อสุนเจ้าอาวาสวัดบางปลาหมอเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์อินเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างนอกเป็นพระกรรมวจาจารย์และพระอาจารย์โพ วัดหน้าต่างใน เป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับฉายาว่า พุทธสโรภิกขุ และหลวงพ่อจงก็ได้พนักจำพรรษาอยู่ณวัดหน้าต่างในศึกษาพระปริยัติธรรม และธรรมสิกขาพร้อมด้วยฝึกฝนในอักขระสมัยทั้งขอม และไทย จากพระอาจารย์เจ้าอาวาสจนมีความรู้ปราดเปรื่องชำนาญจนใครๆก็อดสงสัยมิได้ว่า เอ๊ะ ทำไมหลวงพ่อจงมิยังอมโข่งหรืออุ้ยอ้ายอับปัญญาดุจดังที่เป็นบุคลิก อันอ่อนแอ ซอสำแดงว่าน่าจะเป็นในทางทึบหรืออับ หลวงพ่อจง พลิกความเข้าใจของโยมและวงญาติให้เป็นการกลับตาลปัตรไปไกลกว่านั้น โดยนอกจากศึกษารู้แจ้งในพระธรรมและภาษาหนังสือจนแตกฉานแล้วมิช้ามินานยังสามารถรับการถ่ายทอดวิทยาการในแขนงว่าด้วยคุณเวทวิทยาคมขลังจากพระอาจารย์โพเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างใน ซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง มีผู้ศรัทธาเลื่อมใสไพศาลในยุคนั้น มาได้ขนาดว่าหมดสิ้นผงความรู้ของพระอาจารย์และก็ไม่ได้หยุดยั้งแค่นั้น หลวงพ่อจง ยังได้ภาคเพียรแสวงหาความรู้ไม่ขาดรู้ว่าที่ไหนมีพระอาจารย์ดี มีผู้เคารพนับถือมากในวิทยาการเจนจบในวิทยาการหนึ่งวิทยาการใด ท่านเป็นนักเสาะแสวงหาหนทางนำตนไปนมัสการน้อมยอมเป็นสานุศิษย์ศึกษาวิชาอย่างไม่มีท้อถอยไม่มีกลัวความลำบากในการต้องบุกป่าฝ่าน้ำข้ามทุ่งไกลๆซึ่งสมัยนั้นไปไหนต้องใช้พาหนะเท้าย่ำกันเป็นหลักต่อมาจึงได้ไปศึกษาเรียนวิชา ปฏิบัติกรรมฐานจากพระอาจารย์หลวงพ่อปั้นเกจิอาจารย์ของวัดพิกุลซึ่งท่านมีชื่อเสียงกิตติศัพท์โด่งดังมากตลอดจนสมญาว่า เป็นพระมหาเถระฝ่ายอรัญญวาสีผู้ยิ่งใหญ่รูปหนึ่งมันศึกษาและภาคเพียรด้วยอิทธิบาทอันแก่กล้าช้านานจนในที่สุดพัง ถูกฝนลงมาเป็นเข็มสำเร็จ การต่อมาหลวงพ่อจงจึงได้รับขนานนามเป็นผู้เชี่ยวชาญทางเจริญกรรมฐานประเภทอสุภปฏิกูล โดยที่ท่านมีบุคลิกภาพเปี่ยมพร้อมสมบูรณ์สำหรับการปฏิบัติเจริญภาวนาเหมาะสมกับสภาวะนั้นได้ด้วยปราศจากอารมณ์หวาดหวั่นหวาดไหวเป็นต้น เปี่ยมพร้อมด้วยมีองค์คุณอันเหมาะสมที่เรียกว่าสัปปายะสี่และมีองค์คุณอันเป็นที่ตั้งของความเพียรห้าที่เรียกว่าปทานิยังคะเมื่อได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมสิกขาและปฏิบัติพระปริยัติธรรมศึกษาพระเวทและวิทยาการคุณเวทวิทยาคมซึ่งมีความสนใจเป็นพิเศษ เพราะนอกจากมีนิสัยส่วนตัวพอใจแล้วยังมีเหตุแวดล้อมจากความรู้สึกชมชื่นและศรัทธาของชาวบ้านชาวเมืองสมัยยุคนั้นให้ความนิยมต่อศาสตร์แขนงนี้ดังจะเห็นจากมีผู้ถวายความเคารพศรัทธาต่อความเป็นผู้สูตรความยิ่งยงเกรียงไกรในอำนาจฤทธิ์มนต์ขลังของท่านพระครูโพ ท่านเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างใน ซึ่งครั้งกระนั้นเป็นต้นสังกัดของหลวงพ่อจงจนล่วงผ่านวัยเดือนปีไปหลายรอบปีนักษัตริย์ตราบจนพระอาจารย์โพได้ถึงมรณภาพเพราะโรคภัยเบียดเบียนตามอายุขัยของผู้ชราภาพประกอบด้วยหลวงพ่อจงเป็นผู้ขึ้นชื่ออยู่ในความรับรู้ของผู้ใกล้ชิดทั้งใกล้ไกลตลอดมวลหมู่ผู้สนใจเฝ้าสังเกตว่าได้รับการถ่ายทอดวิทยาการทางเวทวิทยาคมมาจากพระอาจารย์โพได้อย่างเต็มภาคภูมิ วุฒิพระอาจารย์โพมีอยู่แต่นั้นมาบรรดาชาวบ้านก็ให้ความศรัทธาเชื่อมั่นต่อหลวงพ่อจงอย่างท่วมท้นทำให้ท่านต้องรับภาระในการทำพิธีรดน้ำมนต์ใช้เวทวิทยาคม กระทำพิธีสะเดาะเคราะห์ให้ฤกษ์งามยามดีบำบัดเหตุไม่ดีกาลีร้ายนานาประการตามแต่จะมีผู้มาอาราธนานิมนต์ให้โปรดยังกระทำให้ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นเงาตามตัวในกระบวนการใช้อุบายอันแยบคายอบรมบ่มจิตให้ได้รับความสงบ จนบังเกิดเป็นสมาธิและฌานสมถกรรมฐานหรือเรียกว่าสมถกรรมฐานกับอาการอบรมจนให้ดวงจิตบังเกิดปัญญาที่เรียกว่า วิปัสสนากรรมฐานหลวงพ่อจงพอใจ ชอบใช้ฝึกจิตในแนวทางที่เรียกว่าอสุภะอสุภะตามความหมายก็คือความหมายถึงสิ่งอันเป็นซากของวัตถุหรือซากร่างปราศจากชีวิตอันไร้ความน่าดูปราศจากความสวยงามตรงข้ามกับน่ารังเกียจน่าเบื่อหน่ายและน่าขยะแขยงสะอิดสะเอียนหลวงพ่อจงพอใจใช้วิธีการเพ่งอสุภะเป็นแนวทางอบรมบ่มจิตก็เพราะได้ความคิดว่า มันเป็นการช่วยให้ตนสามารถมองเห็นชัดด้วยตาและบังเกิดความรู้สึกในใจให้คิดสังเวชอย่างซาบซึ้งถึงความจริงในข้อที่ว่า ตนและสรรพสัตว์เมื่อต้องมีอันต้องตายไป แล้วก็ต้องมีสภาพน่าอเนจอนาถไม่น่าดูไม่น่ารักแต่น่าชังน่ารังเกียจทุเรศอุจจาตาดังนี้ด้วยกันทั้งนั้นและเป็นสิ่งที่ไม่มีใครหนีพ้น ซึ่งจากข้อคิดนี้ ทำให้ได้ดวงจิตแห้งแล้งหดหู่ปราจากความพร่านยินดีในรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะ ปราจากความหลงงมงายคิดว่า ร่างกายเป็นสิ่งสวยงามจะได้เป็นเครื่องบรรเทาอสมิมานะ คือความสำคัญผิดเพ้อเห็นว่าร่างกายนั้นเป็นตัวตนของเขาของเราจริงแท้ซึ่งความจริงมันไม่ใช่ ความจริงมันเป็นเพียง อัตตะประจากตัวตนเป็นที่รวมอยู่ของธาตุทั้งห้าชั่วครั้งชั่วคราวโดยสภาวะปรุงแต่งแวดล้อมครั้นถึงกาลเวลาก็แตกดับล่วงลับสลายไปไม่เป็นเขาไม่เป็นเราดังนั้นหลงและโลภในรูปรสกลิ่นเสียง หลวงพ่อจงชอบเพ่งมองอสุภะคือรูปเน่าเปื่อยของศพที่มีผู้เอามามอบให้และท่านก็เก็บไว้ในห้องที่จัดไว้พิเศษโดยเฉพาะอย่างยิ่งซ่อนเร้นมิให้ประเจิดประเจ้อต่อการรู้เห็นของผู้อื่นท่านจะใช้เวลายามปลอดและสงัดจากผู้คนเข้าไปในห้องพิเศษ พร้อมด้วยดวงเทียนที่มีแสงสว่างเพียงพอเพียงมองเห็นท่านจะนั่งเฝ้าเพ่งมองดูรูปศพคนตายไม่เลือกว่าจะเป็นศพขึ้นอืดจนเป็นน้ำเหลืองหยดมีกลิ่นเหม็น หรือเป็นซากศพแห้งเหี่ยวจนหน้าตาน่าเกลียดเพียงใดท่านก็จะเฝ้าจ้องมองเพ่งดูอย่างจริงจังเพ่งมองให้เป็นภาพติดตาจนจำขึ้นใจว่าศพนั้นถ้าทางรูปร่างเป็นอย่างนั้นแห้งเหี่ยวเป็นรอยย่นผิดหน้าตามนุษย์ธรรมดาอย่างนั้นอย่างนี้หรือมีน้ำเหลืองหยดเพราะอาการเน่าเปื่อยตรงนั้นตรงนี้พร้อมกันนั้นก็กระทำจิตให้บังเกิดอารมณ์สังเวชว่ารูปกายที่เกิดมาแล้วต้องถึงวาระอันเป็นไปให้เจ็บป่วยถูกทำร้ายหรือยังเกิดอุบัติเหตุเป็นภัยอันตรายถึงตายตายแล้วก็มีอาการน่าอเนจอนาถต่างๆนานา เป็นเช่นนี้เสมอไป ร่างกายหนอชีวิตหนอ ต่างล้วนเป็นภาพน่าอนาถน่าสังเวชน่าชิงชังน่าเบื่อด้วยกันทั้งนั้น เมื่อมีผู้สงสัยถามว่า ทำดังนี้และปรุงอารมณ์ได้ดังนี้แล้วจะบังเกิดประโยชน์อะไรหลวงพ่อจงให้คำตอบว่า ได้ประโยชน์คือทำให้ไม่หลงไหลรักตัวตนว่าเป็นตัวตนของเขาของเรา มันเป็นแค่ชีวิตกายเกิดที่ก่อสารรูปขึ้นได้ด้วยสภาวะแวดล้อมของธาตุทั้งสี่ ดิน น้ำลมไฟ เข้าด้วยกันความคิดเห็นแก่ตนเอง เอาเปรียบเบียดเบียนผู้อื่นจะย่อนหายไปจากสันดานโลภโมโทสันเป็นเครื่องเหนี่ยวรั้งขัดเกลาสันดานจิตใจให้ผ่องใสสะอาดหากมนุษย์อันเป็นตัวสมมุติของกายเกิดไม่หลงนึกแยกประเภทของกายเกิดว่านั่นเป็นเขานี่เป็นเราดังนี้แล้วการอยู่ร่วมกันในสังคม บ้านเมืองตลอดทั่วโลกก็จะมีแต่ความสงบสุขไม่ต้องมีการดิ้นรนจองล้างจองผลาญย่ำยีต่อกันและกัน หลวงพ่อจงเป็นผู้มีกำลังหนุนมั่นคงด้วยการใช้แรงอิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะ จิตตะวิมังสาเข้าปฏิบัติกระทำในกิจการไม่ว่าสิ่งใด ที่สนใจตลอดจนการท่องบนทบทวนวิทยาคมที่พระอาจารย์โพ ประสิทธิ์ประสาทให้ไม่ย่อท้อท่านได้ภาคเพียรกระทำสม่ำเสมออยู่เป็นนิจด้วยความมานะแรงกล้ายิ่งนานวันนานคืนล่วงไป ภูมิจิตของท่านก็เพิ่มพลังความชำนาญ จนเข้าขั้นว่าเป็นผู้ได้ฌานสมาบัติชั้นสูงผู้หนึ่ง